สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ama pkp channel เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อ แรกเนาะเป็นมื้อเทศกาลของ คนเผ่าลาหู่เด้อ คือเป็นมื้อแรกของเทศกาลเผ่าลาหู่เนาะมื้อนี้เป็นมื้อแรกเลยเด้อแล้วก็อันการลิ้นบุญของเผ่าลาหู่อันลิ้นลิ้นบุญปีใหม่ของเผ่าลาหู่นี่จะมีห้ามื้อเนาะแล้วก็แต่ละมื้อก็ลิ้นแตกต่างกันไปเนาะมันจะลิ้นบ่คือกันเด้อทุกคนเด้อแล้วก็คันว่าผู้ใดอยากรู้ว่าวิธีลิ้นบุญมื้อทำอิฐนี่เป็นจะไดแล้วก็มื้อต่อๆไปมันสิเป็นจะไดก็ ฝากติดตามได้เด้อทุกคนเด้อติดตามนำกันไปยาวๆเลยเด้อ แล้วก็ลิ้นปีละเทื่อซื่อๆเนาะทุกคนเนาะโดนๆเทื่อนึง เพราะฉะนั้นเฮาสิถ่ายแต่มื้อนี้เนาะจนฮอดมื้อสุดท้ายเลยว่าแต่ละมื้อนี่มันจะมีความแตกต่างกันแนวใดเนาะแล้วก็ อัน ทุกคนก็มาติดตามให้กันเด้อเด้อ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนเด้อทุกคนเด้อ นี่ชุดของเฮาเนาะเป็นชุด คนลาหู่เด้อนี่เป็นชุดของลาหู่เนาะเป็นเสื้อกับสิ้นของแม่เฒ่าเด้อนี่นะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงก่อนเด้อทุกคนเด้อ นี่เดี๋ยวนี้เราก็เปลี่ยนชุดแล้วแล้วเนาะทุกคนเป็นจะได้ <laughs> เอ้งามบ่ทุกคน นี่เนาะเดี๋ยวนี้ เป็นไงหมุนให้เบิ่งเด้อ นี่ทุกคนเดี๋ยวนี้ ข้าวของเฮาก็สุกแล้วเนาะข้าวเหนียวดำเด้อข้าวดำเนาะเฮาก็สิปรุงแล้วก็เอาไปตำข้าวปลาปลาเด้อตัวนี้เด้อ อ่ะสิถ่าให้อีแม่มาปรุงเนาะตัวนี้เนาะ ไงเด้อ อะเด้อ ซอกทาราโล ยังบ่มาเถอะ เดี๋ยวเฮาปรุงเลยอ่ะ นี่บ่ถึงมาเนาะ หมักงา นี่ไปเบิ่งอีเมลทุกคน นี่กำลังเกียงสิปรุงข้าวเด้อ อืม ไปไปสิอยู่ติแม่ นี่เฮาก็สิใส่ซ้ำอันนี้ไปเด้อทุกคนเด้อ นี่เขาดำเนาะน่ากิน กินเบิ่งเด้อ หอมเนาะข้าวใหม่หอมๆ มาเบิ่งข้าวปลาปลาทางนี้ตอนเช้าอีเมตำแล้วเนาะเทื่อนึงเนาะ เด้อ นี่คือข้าวปลาปลาเด้อทุกคนเด้อแข็งหน่อยนึงแล้วตำตอนเช้าซื่อๆเนาะ เออ อ่ะตามนี่แม่ไป ว่าตามเอา นี่เขาก็ฮอตอยู่บอลตังของเขาแล้วเนาะเดี๋ยวโอเคอันนี้เขาเขาเอิญจะได้ ฮะ
โคกตำเข้าปลาปลา
อันนี้คือเป็นโคกตามเขาปลาปลาเนาะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นไหมเป็นไหมซักเนาะเป็นซัก แล้วเขาก็ ไทยไปไกลละ
ที่ว่าเลยตัวอะไร
มาดูมาดูมาดู
อ๋อ
ดูละ
ว่าเลยสติ
เขาที่ตามเธอเดียวเลยเนาะ เลยมักง่าเข้าไปเพื่อบ่ให้มันติดตัวนี้เนาะ คันว่ามันติดซะแล้วเดี๋ยวมันสิตก เดี๋ยวสิตังเด้อเด้อ
นี่ดูมาไกลนะเนี่ย ปิกาปิกาไปดูสิ
เพิ่งมาละ
ปิกาปิกาไปดู ขอเข็มมาก่อน
ฮะ
เข็มมา กันเนาะ
นะคะที่มาแล้ว
โอ้ถ่ายที่โน้ต
นี่ มาถ่ายไกลๆเลย นี่ เหนียว
แล้วหูมาเอาปนในตี ว่าพอดี
ตามนู้นที่เขาหลมาเต็มคน
ที่เขากินสิ ไม่ไปคงอ่ะ ตายมาติกาปิกาปิ 那就干咪，是侬自然就搞出来。
เดี๋ยวนี้คำวังกำลังตามเขาปปลาเด้อทุกคน คอยนี้ตามบ่ไหวเนาะบ่มีแฮง
ไม่ตกเปียละ ไม่ติดสาว
นี่มันก็ไก่สิสิได้แล้วเนาะทุกคนแต่ยังก็ได้น้อยนึง
嗯，
นี่เขากำลังเลย เลยมักงาเนาะ เดี๋ยวนี้ข้าวปลาป้าของเขาก็ได้แล้วเนาะ ตามมุนแล้ว บ่ทันจับกล่อง
จำน้องน้ำ
นี่ ได้แล้วเอาออกเลย
รู้แต่จะใบตามุ
เงินเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน
เดี๋ยวตะกุตุละ
เอาให้ตะมุน นี่
มาเบลเบล
นี่เดี๋ยวนี้แม่ก็กำลังซิม
เอาตะเมียว ไอ้เมียว
สิตัดให้มัน
Baju nugu, baju lu
เป็นหน่อยๆเนาะสิตัด
heti.
เอาไป
Baju rumah.
สิตัดเด้อเดี๋ยวนี้เขากำลังสิตัดเนาะ
อ่า
นี่เขาก็ตัดจะนี่เลย
เอ้
Ya, neti.
เฮ้ย
เฮ็ดหน่อยๆหน่อยๆเนาะ เฮ็ดเป็นแบบแม่เค
Madani.
นี่ หลังจากที่เราตัดแล้วเราก็สิเอามาเฮ็ด ให้มันแบนๆแบบนี้เนาะแล้วก็เอาหมักงาใส่หน่อยนึง บ่ให้มันติดอันนั้น อืม นี่
มันยาวน้ำมาได้ละ สองหัวแล้วนะ มาตัวจริงสุด
เดี๋ยวถ่ายว่าเดี๋ยวนี้เราปั่น
อืม
เอ้เราก็สิยกกำเฮือนละเด้อ นี่อันนี้เป็นพ่อของข่อยเด้อ อีพ่อหากลับไปเมืองกลับมาเนาะ นี่ ข้าวปลาปลาของเฮาเด้อมาซิมเบิ่งทุกคน
我太爷，你咋对嘞？
ค่ะ เอ้เนาะ
给他电视机了。
เดี๋ยวนี้เฮาก็สิซิมให้ทุกคนเบิ่งเด้อ ตอนนี้สิจ้า ใช่ละ นี่พอสิซิมเบิ่งเนาะ
没得。
แซ่บหลายว่ะยังบ่ทันกินเทื่อเด้อ
没得。
อืมเออทางวะ
没得。嗯。
แม่ยาก
没得。嗯，弄些那个。
อ่ะเย่ อีแม่บ่กินเนาะ เออทุกคน
没得，
แซ่บ
对，
อืม
没得。
อืม
嗯，没得。
อืมไอ้พวกว่าแซ่บแต่แซ่บหวานเนาะ เบิ่ง มักงาด้วยนี่เด้อ อืม อืม เนาะคนเนาะ ก่อน เดี๋ยวนี้เฮาซิมข้าวปลาปลากินข้าวปลาปลาแล้วแล้วเนาะแล้วก็ เดี๋ยวนี้เฮาสิไปเบิ่งเขาเจ้าตีมักค้างเนาะ ว่าอันเด็กน้อยเขาตีอยู่บ้านหันแล้วเนาะมีหลายคนเติบแล้วก็สิไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เดี๋ยวกินน้ำก่อน ตามุอ่ะพี่ชื่อไก่หรอ อายุ แต่น้อย อ่ะพี่ชื่อไก่ไก่หรอไป น้องสาวบ่ไปเนาะเฮาไป ไงไงให้โอกาส หาสิถ่ายที่งอให้อาปีโอกาส
然后这边呢？
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเด้อตามมาเลย นี่ทุกคนเขาเจ้าที่อยู่นี่เนาะ มาเบิ่งกันเลย ถ่ายเขาเจ้า บ้างว่ามา บ้าง นี่ เขาเจ้ายังซอกอัน อันนั้นบ่เห็นเทื่อแล้วก็ยังบ่ตีเทื่อเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งเขาเจ้าตี ไปใช้อยู่
เล็กบ่ทันไปบ่ทันไปมึงบ่ทันไป กำมากำมา เสื้อกันนั่นคือ <laughs> สุดยอดสุดยอด <laughs> เอาพวกไอตีพวกตึกเราไปตั้งตี
ว่าจะได้ก่อน
นั่งฝ่าไปซื้อพุ่นอยู่
是宝梦来的。
มากูไปตีบ้าง
เออ
กูไปตีบ้าง
ได้ ถ่ายเลยอ่ะ
เอามาค้างกูเลย
ติ๊กเป็นยังไงเว้ยไอ้ซ่าติ๊กเป็นไงเว้ย ถ่ายเลยอ่ะ
เออถ่ายป้ามาเลยลูก
ได้ได้แล้วได้แล้วกูติ๊กแล้ว
เออ
เดี๋ยวนี้คำวางจิตีเบิงเด้อทุกคน
ลองลองลอง
<laughs> จิตีได้บ่นี่
เอาพร้อมกันนะ
เด้อเด้อ เออมาถึกมาถึก <laughs> โอ้ มวนสุดเนาะทุกคนมวน
ตีละ
เดี๋ยวเอาอีกฮอกที่ฮอกซ้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกเทื่อหนึ่งก่อน
<laughs> มาถึกละกา เด้อ โอ้ บ่ถือคือเก่า <laughs>
เอาเอาสุดท้ายก่อน
เอาอีกเทื่อนึงทุกคน
รอบสุดท้ายก่อน
<laughs> พอสุดท้ายเหรอ เบิ่งเด้อ บ่ถึกบ่โดนคือเก่าเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> พอพอ
<laughs> เอาส่งเจ้าของ
บ่สั่งบ่สั่ง
<laughs>
ที่บ่ถึกครับเป็นตัก
เดี๋ยวนี้เราก็สิไปยามแม่เฒ่าเนาะทุกคนคิดฮอดแม่เฒ่าแฮงๆเลย ไปกันเลย ตามมาตามมา นี่คือเดี๋ยวนี้นี่เราฮอดเฮือนแม่เฒ่าแล้วเนาะแต่ยังบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่เนาะอ่าเราก็ไปเบิ่งนำกันเลยเด้อ
ฮัลโหล
กำลังคั่วมักง่าอยู่ทุกคน
别给，别给吃那些啦，把我书带来了，
เอเว่
家搞就说快点来，
กำลังคั่วมักง่าอยู่นะจ๊ะ
妈妈嘿，
ยืนงงในดง
来这个点点的。
อยู่ในเฮือนก็มีแม่เฒ่าแล้วก็เอื้อยแล้วก็เอื้อยอีกนะ
没头做啥的包
เอื้อย
没头做啥的，没头做啥的，我那掉的人你。
เออแม่เฒ่าตุ่มเราเดี๋ยวนี้นี่สิตำข้าวปลาปลาแล้วสิ
哎，
อันนี้ก็
阿明你考出来让你后面掉的。
นางเคยเนาะ ไปกันนะเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งบอลตามข้าวปลาปลาอีกสักนิดนึงเนาะทุกคนไปเบิ่งกันเลยนี่นกแก้วนกแก้วนกแก้ว
还没回去没？
นกแก้วนกก็เท่าเลี้ยงไว้เด้อนี่เด้อ
别把人，
来白马去了。
ตัวหน่อยๆนี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
图章卡嘞，图章。
那那在头上哎，
นี่แม่เฒ่ากำลังตำมักง่าอยู่เด้อ
来没来没？
อืมเข้าไปนะ
ตัวนี้นี่เดิมทีเป็นอันเป็นสมัยก่อนเขาใส่ตำข้าวเปลือกแม่นบ่
อืมแม่นแล้วแต่สมัยก่อนเพิ่นบ่มีโรงสีเนาะเพิ่นจะเอาข้าวข้าวเปลือกมาตำจินี่เด้อทุกคนเด้อ
แล้วตอนนี้เขาพัฒนาไปหลายแล้ว
อืม
เอามาตำข้าวปลาปลา
โรงสีก็มีแล้วเดี๋ยวนี้นี่มันหยังก็มีหมดแล้วเด้อได้ได้
刚才啥？
เอ๊ะ
刚才啥？这我是对。还咋的？
มักงามักงาบ่พอ
ที่มาเกี่ยวแล้วแต่ ขอคันลิ้นนะเลยนี่เดี๋ยวนี้กำลังกำลังตำเด้อทุกคน
那两个头发嘛，
咱卡挖在了嘛不落壳，
头发这个是
我少抓了啊，妈妈卡在南家吧喂，咱妈比些喂俺我哎，嘛开嘛对位咱们要过给俺弄的些喂。
马后进来，该起来呀。
我本来对啊，咱妈会没得好会结果我，能咋会？
ได้ได้ละได้ละ
ไม่เต้นเนี่ยมาหัวใจตกหลับแล้ว
那把买呢，是路还是？
สำหรับมื้อนี้พวกเราก็ได้ถ่ายวิธีการของมื้อนี้หมดแล้วเนาะ เจอกันมื้ออื่นเด้อ ถ้าผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง ama pkp Channel ให้ได้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ บ๊ายบาย สวัสดี เนี่ย